การทำความสะอาดสายสวนปัสสาวะในผู้ป่วยเพศชาย อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาด 2% คลอเฮกซิดีน in แอลกอฮอล์ ก๊อซชุบ 2% คลอเฮกซิดีน สบู่ ก๊อซ ชามรูปไต กระดาษทิชชู่แห้ง แอลกอฮอล์ hand rub ถุงมือ เหยือกใส่น้ำ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ hand rub หลังจากนั้นสวมถุงมือ dispose ทั้งสองข้าง จัดท่าผู้ป่วยโดยให้ผู้ป่วยนอนหงาย และใช้ชามรูปไตรองบริเวณก้น กรณีมีการปนเปื้อนของอุจจาระ ให้เช็ดทำความสะอาดคราบอุจจาระให้เรียบร้อย ล้างมือและเปลี่ยนถุงมือคู่ใหม่ เทน้ำสะอาดเล็กน้อย ใช้ก๊อซชุบสบู่ฟอกทำความสะอาดโดยเริ่มจากบริเวณ urethra เน้นรอยต่อของ urethra กับสายสวนปัสสาวะ เปลี่ยนก๊อซและสบู่ โดยเริ่มฟอกจาก Head of Penis ลงมา Penis และ Scrotum โดยแต่ละส่วนไม่ฟอกย้อนไปมา เทน้ำล้างทำความสะอาดโดยเริ่มจาก urethra สายสวนปัสสาวะ Head of Penis Penis และ Scrotum หลังจากนั้นใช้กระดาษทิชชู่ซับให้แห้ง ใช้ก๊อซชุบ 2% คลอเฮกซิดีน เช็ดสายสวนปัสสาวะโดยเริ่มจากบริเวณใกล้ urethra แต่ระมัดระวังไม่ให้สัมผัสกับผิวหนังผู้ป่วย เนื่องจากอาจเกิดการระคายเคืองได้ การดูแลสายสวนปัสสาวะ ควรเทปัสสาวะทุก 8 ชั่วโมง โดยใช้แอลกอฮอล์อย่างน้อย 2 ก้อน เช็ดก่อนและหลังการเทปัสสาวะ ดูแลสายสวนปัสสาวะให้อยู่ในระบบปิด ถุงรองรับปัสสาวะไม่สัมผัสพื้น สายสวนไม่หักพับงอและไม่เป็นท้องช้าง ยึดตรึงสายสวนให้แนบกับตัวผู้ป่วย ทำความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์อย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง หรือทุกครั้งหลังการขับถ่าย